สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น ใหม่ดาวิกา แคปชั่นเศร้ามาก หมดใจแห่เป็นห่วงคนคอมเมนต์รัว ใหม่ดาวิกาโพสต์ข้อความสุดเศร้า เรื่องการหมดใจเป็นห่วงคอมเมนต์รัวๆ บอกอยู่ข้างๆเสมอ คนจับตาความสัมพันธ์เต๋อฉันทวิชช์ ทำเอาแฟนๆแห่เป็นห่วงกันสนั่นโซเชียลเมื่อนางเอกเอวบาง ใหม่ดาวิกาโพสต์ข้อความเป็นปริศนาเรื่องการหมดใจ โดยได้โพสต์ลงทวิตเตอร์และมีคนรีทวิตกันมากมาย ล้นหลามให้กำลังใจแต่คาดเดากันว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักระหว่างสาวใหม่กับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์กันแน่ โดยใหม่นั้นได้โพสต์ข้อความเศร้าว่าถ้าหมดใจแล้วอ่ะมันก็หมดจริงๆ แฟนๆต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อันนี้แห่จับตาสาวใหม่สื่อถึงอะไร และภาวนาไม่ให้เกี่ยวข้องกับความรักระหว่างสาวใหม่กับเต๋อฉันทวิชช์ แต่หลายๆคนก็แอบสงสัยกันไม่ได้ เมื่อวันเกิดใหม่ดาวิกาประมาณ เดือนพฤษภาคมสองห้าหกที่ผ่านมา เต๋อฉันทวิชช์ไม่ได้เข้าร่วมวันเกิดด้วยเลย อย่างไรเราก็ต้องรอคอยให้ทั้งคู่นั้นออกมาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม ขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ